เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่โคลาโบนะครับเข้ามา collab กับเกม LINE Rangers ก็จะเป็นตัวของโคลาโบ Dr.stone ตัวที่เข้ามานะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวก็จะเป็นตัวของ หัวหน้าชมรมวิทยาศาสตร์เซนคู ตัวนี้นะครับผมโคตรชอบ ส่วนตัวต่อมานะครับคือนักวิทยาศาสตร์ด้านมืดดรเซโน ถัดมาเลยนะครับจะเป็นนักอ่านใจเกนสุดท้ายเลยนะครับจะเป็นตัวของสุดยอด sniper สแตนลีย์ซึ่งในตัวของ 4 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นคู่เทพ วันนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็จะเอารูบี้เอ้ย ตั๋ว 277 ตั๋วของผมเนี่ยทำการล่าตัวของเซนคูกับด็อกเตอร์เซโนนะ ส่วนอีกอันนึงเลยนะครับก็จะเป็นตัวของเกียร์รอบนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะสุดและเล่นได้ นี่นะก็จะมีเกียร์ของถุงมือของเซนคูหูฟังของเซโน หมวกกัปตันของริวซุยนะครับแล้วก็ปืนของสแตนลีย์ถุงมือของด็อกเตอร์เซโนส่วนสุดท้ายเลยเป็น เมดูซ่า ซึ่งวันนี้เลยนะครับเราเนี่ยจะมาทำการเปิดล่าตัวของเซนคูกับเซโนกันก่อน rate drop ของ 2 ตัวนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 0.88 ผมมองว่า ค่อนข้างที่แบบ กลางๆปกติของโคลาโบทุกโคลาโบนะครับ ถึงตัวมันจะเก่ง ไม่สุดนะครับแต่ผมเนี่ยอยากได้มาอยู่ในการครอบครองไปครับรอบแรก โห ไป ตัวแรกก็เป็นตัวของรถขนแตงโมเดนิส ตัวย่อยชั้นดีนะครับไปต่อตัวที่2โอ้ตัวของ7ดาว ไปครับรอบที่3แวมไพร์นะครับเราออกมา เอาละครับก็เมื่อกี้ก็ขออภัยนิดนึงนะครับเพราะว่านาฬิกาปลุกผมเนี่ยมันดัง มาครับเรามาต่อกันเลยดีกว่า ไป เซนคู โอ้โหอลิสขาล็อก ตัวเรามีเยอะนะครับวันนี้เราจะมาล่าตัวของคู่เทพไม่ได้ไม่เลิกสาวคีย์บอร์ด ต่อไป อัศวินชั้นต้นมูเอ้ยอัศวินชั้นต้นมูล เพื่อนๆทุกคนว่ากันไหมครับว่าช่วงนี้ผมเข้ามาเล่นตั้งแต่ตอนช่วง2 โมงแล้วคือแบบเกมแม่งโคตรแหลกแล้วตั้งแต่เมื่อคืนมันก็แหลกเหมือนกันนะครับ ผมว่าคนเนี่ยน่าจะเข้าเยอะ โอ้โหฐานยาไม้ ต่อไป ต่อไม้ลีโอนาร์ด ตัวพวกนี้นะครับคือ โหใช้การไม่ได้เลยนะครับจะเป็นตัวของเอาไปอัพให้มันได้เพชรแล้วก็เอาไปย่อยนะครับโอ้โห7ดาวมาอีกแล้ว วันนี้นะครับเรามาล่าอุ้ย เรียบร้อยนะครับเซนคูมา สวยงาม เรียบร้อยนะครับเราได้ตัวของเซนคูมาแล้วส่วนตัวต่อไปเลยนะครับจะเป็นตัวของด็อกเตอร์เซโน มา ด็อกเตอร์เซโนมา ถือว่าคลิปนี้ผมเกิด เฮ้ย มันก็ยังมีแบบค้างๆมั่งอยู่ เฮ้ย รอบนี้ถือว่า อ้าวมาแล้วนะครับ ไป โอ้โหปากี้ถือว่ามันขัดจังหวะเราไปนะ สุ่มแบบเกมแบบค้างๆเฮ้ยแต่ผมหมดไปประมาณเท่าไหร่วะ60มั้งผมได้ตัวของเซนคูมาแล้วนะครับ เพื่อนๆว่าเกลือกันหรือเปล่า ผมว่าถ้าหมดประมาณ150ตัวเนี่ยได้คู่เทพมาเนี่ย ถือว่าน่าจะแบบเป็นดวงอะไรที่ดีมาก สาวน้อยเจ้าของโรงแรม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้นะครับ ไปเล่นกับพวกบินดุ แต่ผมไม่มีบินดุ ข้าวห่อสาหร่ายแซลลี่ เหลืออีก200ตัวนะ โหแบบเกมแอบค้างนะทุกคน คือว่าจะสุ่มได้แต่ละทีเนี่ยผมแบบ กั้นใจแล้วกั้นใจอีกนะ โหไม่มาสักที ออกไปรีก่อนนะครับ นี่นะสองตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเท่นะ แต่ผมอยากได้ตัวของด็อกเตอร์เซโนมากกว่า ได้คู่เทพมาเล่น ไป เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ใหม่กี่โมงครับ มันน่าจะใหม่ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว เฮ้ย สแตนลีย์ โอ้โห สแตนลีย์ตัวนี้มาแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยอยากได้ตัวของ ด็อกเตอร์เซโนกับ นักอ่านใจเกนนะ เอาละครับ โหเมื่อกี้ก็ตัวของ สไนเปอร์สแตนลีย์ออกไปนะ มา ผมเนี่ยต้องการตัวของ ด็อกเตอร์เซโน โอ้โหบาวเทพซูด เซโนมาให้ผมหน่อย ถือว่าตอนเปิดแบบตู้ไม่ buff ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ พอดีบางทีเนี่ยผมเคยเปิดสุ่มตู้ของตู้ buff เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ หรือมันอาจจะเป็นแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ เฮ้ย โอ้โห เกมอลิสขาล็อกนะเราทำสูตรเดิมนะครับออกมารี นี่ครับด็อกเตอร์เซโน เป็นไหวพริบธาตุน้ำ ไป นักท่องเวหามูล เปิดยาวๆนะครับ ต่อไม้เลี้ยวนาดมาอีกแล้ว เฮ้ย เลแรปเตอร์ จะเห็นได้ว่าเซิร์ฟมันไม่ค่อยค้างแล้วตัวมันก็ไม่ค่อยออกเลยนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับ โหพอเซิร์ฟค้างแล้ว นึกว่าจะออก เราสุ่มไปประมาณน่าจะ100ประมาณ100กว่าตั๋วแล้วนะ โอ้โหออกไป2ตัว ผมเนี่ยสุ่มไม่ได้ตัวของด็อกเตอร์เซโนนะครับ ไม่ว่าจะหมดไปกี่ ruby หรือว่ากี่ ตั๋วก็แล้วแต่ โหเลแรปเตอร์ แต่อุ๊ย ไอเกนมา เฮ้ย คือผมอยากได้ด็อกเตอร์เซโน ทำไมมันให้เนี่ยไอพวกนี้มาหมดเลยนะครับ คือผมเหลืออีกตัวเดียวเนี่ย ผมจะเก็บครบ ทุกตัวใน collabo Dr.stone แล้ว ไม่เป็นไรครับ เราเหลืออีก127 ตั๋ว ไปครับ วันนี้ผมมาเอา ทุกหยดทุกเม็ด โปรกอปเคสเอ็ม ช่วงนี้นะผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าผมติดงานที่มหาลัยนะครับ แต่พยายามจะลงคลิปให้ได้บ่อยที่สุด แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเนี่ย ดีใจผมต้องได้ตัวของด็อกเตอร์เซโนนะ คือ ผมอยากได้คู่เทพนะครับ ส่วนตัวคู่รองเนี่ย มันออกให้ผมเฉย 2 ตัว โอ้โห เอาใบเหลืองไปกินก่อนนะครับ ผมว่าหลังจากนี้ผมน่าจะเกลือวะ เอ้ย โอ้โหเปล่าเด็กประถม ออกมารีแป๊บนึงนะครับ ฮู้แม่ง เหลืออีก87 กับการสุ่มอีก ประมาณ 10 กว่าครั้งนะครับด็อกเตอร์เซโนออกให้ผมเถอะ ผมอยากได้จริงๆ โอ้เพื่อนๆ คือเมื่อกี้โคตรสวย คือผมเนี่ยลืมกดอัดคลิป เอ้ย ไม่ใช่ คือผมเนี่ยกดอัดคลิปไปแล้ว แต่คลิปเนี่ยมันมาไม่ได้ทุกส่วนนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวของพื้นที่ของผมนะมันเต็ม โอ้โห คือ โคตรเซ็งอะ วิดีโอผมหายไปประมาณ 5 นาที ผมเนี่ยสานต่อจากอันเมื่อกี้เลยนะครับ เอาตั๋วนะครับ ประมาณ 80 กว่าตั๋วเนี่ยสุ่มไปแล้วนะ แล้วก็เอารูบี้ประมาณ 1,500 หรือเปล่าผมจำไม่ผิด สุ่มไปแล้วเหมือนกัน มาดูกันว่าผมได้ตัวอะไรนะครับ ผมก็จะไปให้ดูในทีมของผมเลยว่าผมได้ตัวอะไรมามั่ง นี่นะครับ ผมก็ได้มาเป็นตัวของนี่ ก็ใช้ตัวของ เหรียญกบสุ่มมานะ นี่เซนคู กับตัวของเกนนะครับ แค่2ตัว คือด็อกเตอร์เซโน่เนี่ยที่ผมใฝ่ฝันเอาไว้นะครับ คือไม่ได้ การสุ่มของคลิปนี้นะครับ หมดไปประมาณ270 หรือ 280 ตั๋วนะครับ ผมก็จะได้มาเป็นตัวของนี่ เซนคู2ตัว และเกนอีก2ตัวนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นตัวของสแตนลีย์ ด็อกเตอร์เซโน่ที่ผมใฝ่ฝัน มันหายไปไหน โอ้โห ผมนึกแล้วก็เซ็งนะครับ เพราะว่า วิดีโอผมหายไป 5 นาที ผมต้องมานั่งแบบอธิบายให้ทุกคนฟังใหม่ ส่วน ruby นะครับ ผมสุ่มไปได้ตัวของนี่มา ถุงมือของด็อกเตอร์ เซโน ไม่เป็นไรครับ ถุงมือได้ แต่ตัวไม่ได้ไม่เป็นไร ได้ถุงมือ โอ้และนี่ก็ถุงมืออะไรเนี่ย ส่วนอีกชิ้นนะครับ จะเป็นตัวของนี่ DS Medusa เกียร์ชิ้นนี้นะครับ คือผมไม่อยากได้มันเลย มันเอามาใส่ตัวไหนก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งผลประกอบการของคลิปนี้นะครับ ผมหมดไปประมาณ 270 หรือประมาณ 280 ตั๋ว ผมได้มาเป็นตัวของเซนคู 2 ตัว เกน 2 ตัว อีกตัวสุดท้ายเป็นตัวของสแตนลีย์นะ ส่วน ruby นะครับ ผมหมดไปประมาณ 1,400 ruby ได้มาเป็นตัวของ ถุงมือกับตัวของไอ้นี่นะครับ มันคืออะไรวะDS Medusa นะครับ ผมดูไม่ถึงตอนนี้มันไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยจะเอา ruby สุ่มอีกสัก2รอบ คือมันไม่มีโอกาสได้หรอกครับ แต่ผมสุ่มไว้ก่อนเพราะว่า อาจจะแบบฟุกๆเงี้ย โอ้โหเมอร์รี่ ผมเกลียดลูกเสือเมอร์รี่ที่สุดเลยนะครับ คือมันเป็นตัวที่ เกลือโคตรๆและการที่ผมสุ่มแต่ละครั้งเนี่ย แม่งก็ต้องรอเซิร์ฟแม่งค้าง โอ้ โห ตัวบินเก่านะ คลิปนี้ก็ผมถือว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ แต่ก็ไม่ได้คุ้มมาก เพราะผมได้ตัวของเซนคูตัวที่ผมอยากได้มาแล้ว2ตัว ด็อกเตอร์เซโนก็ไม่ได้ เกนก็ได้มา แล้วก็สแตนลีย์นะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากจะได้เลย แต่ถือว่าเอามา เฮ้ย <laughs> แบตผมจะหมด นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราได้ตัวของเซนคูมา แล้วก็ได้ตัวของ <coughs> ถุงมือของด็อกเตอร์เซโนนะครับ ไม่เป็นไร ได้ถุงมือแทนตัวนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยหมดไปกี่ตัว กี่ ruby ได้ตัวอะไรมามั่งนะครับ ก็สามารถพิมพ์อวดที่ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย